นี่ถ้าได้ตกแต่งเค้กเสร็จแล้วไลฟ์สดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ มันก็ยังใส่ไม่หมดเท่าไหร่หรอกค่ะ จะใส่ให้หมดเนาะหรือมันจะมากเกินไปหรือเปล่านี่ไม่ค่อยแน่ใจ ถ้ามันมากเกินไปมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ใส่ไปเถอะ เพราะว่าผลไม้มันไม่ค่อยเยอะไงคะแล้ว นี่ค่ะเค้กไปกินที่ทำงานค่ะ นิดนึงอะค่ะ วันเกิด สาวน้อย50 ปีค่ะ <laughs> 50ยังแก้วสมัยนี้เนาะใครจะรู้ใครจะดูออกว่าใครอายุเท่าไหร่อยากรู้เหมือนผัวฝรั่งเนี่ยหรือว่าฝรั่งเนี่ยเขาก็ดูเขายากนะบางฝรั่งเนี่ยอายุยืนนะ เขาอายุแบบว่าแก่ๆนะแต่ว่าเขาอายุยืน อ่ะ มุนเอาอยากบัตรทีนี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไร โอเคได้แล้วค่ะ พอละ จะให้ดูแล้วเนี่ย มันจะเยอะเกินไปเห็นไหมหมุนหมุนก่อน หมุน เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะเค้กง่ายๆพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะปิดจิ๊บที่เช้าก็ออกไปที่ทำงานแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นที่ทำงานแล้วก็ ประมาณ 9:30หรือ 10 โมงอะไรเนี้ยค่ะเราก็จะกินด้วยกันหลายคนอยู่ไม่ใช่แต่พนักงานความสะอาดนะคะก็ไทยรัฐทำกับข้าวไปด้วยแล้วทอดแบบไทยรัฐห่อแบบเปียสดไปเลยวันนี้พรุ่งนี้เช้าจะทอดแล้วก็ให้ดูไปด้วยกันเลยนะคะเดี๋ยวไทยรัฐจะลงให้ดูรวมกับปอเปี๊ยะด้วยโอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวให้ดูพร้อมๆกันเลยค่ะเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะโอเค ก็จะเอาไปแฟนกิน แค่นี้แหละค่ะ แต่ไม่เอาเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนไปใส่นี่ดีกว่า มันจะได้ง่ายต่อการเดินทางค่ะแบบ ถ้าจะไปมันจะได้ไม่สะสมเพราะว่า ทันไหมเนี่ยทัน มันก็แป้งโอ้บ้านเราเลยนะมันก็ มันก็กรอบแหละ มันก็เหลือเกิน <laughs> ลืมมันนี่แหละโอเค พอแล้ว ดูค่ะ ดู เพื่อนทำให้โอ้ยอยากดีใจดูทำกับข้าวมาเนี่ย ยืนซึ้งอยู่นี่ก่อน พอมาถึงหน้าประตูเป็นอย่างนี้เลยค่ะ สุขสันต์วันเกิดเธอละ50 ปี เพื่อนทำไว้ให้ น่ารักมากเลยนะคะ โอ้ยตอนแรกนึกว่าตัวเองมาเช้ากว่าเพื่อนอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่นะ Til Thairat Tusen takk.
Nei da.
ให้
Ja, jeg tror det.
เดียว